สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวระวีกัญจนัทผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงภาระหน้าที่ของกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ว่ากองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด มีหน้าที่ที่รับผิดชอบอะไรบ้าง ในส่วนของกองสวัสดิการสังคม มีด้วยกันทั้งหมด 3 ฝ่ายนะคะ ฝ่ายแรกก็คือ ฝ่ายพัฒนาชุมชน จะมีรักษาการคือนางสาวศศิธรแสงราช รักษาการหัวหน้าฝ่าย ฝ่ายที่ 2 ก็จะมีนางสาวอัชรานีปราบลิปู เป็นหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์ 3 คือฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคม จะมีนางสาวชนิดาป้านทีรักษาการหัวหน้าฝ่ายนะคะ ซึ่งกองสวัสดิการสังคมมีหน้าที่รับผิดชอบด้วยกันทั้ง 3 ฝ่ายนี้นะคะ วิสัยทัศน์ของกองสวัสดิการสังคม พัฒนาชุมชนอย่างมีคุณภาพ บริหารจัดการฉับไว ใส่ใจสวัสดิการสังคม ส่งเสริมอาชีพ สร้างความเข้มแข็ง นำชุมชนพึ่งตนเองได้ พันธกิจ 1. พัฒนาระบบการจัดการสวัสดิการสังคม แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการ 2. พัฒนาด้านการบริหารจัดการองค์กร ปรับวิธีการทำงานให้รวดเร็ว กระชับ ฉับไว เพื่อให้การบริการได้ทั่วถึงทันต่อความต้องการของประชาชน 3. ส่งเสริมและสนับสนุนชุมชนและเครือข่ายในการจัดการสวัสดิการสังคม 4. ส่งเสริมโครงการ พัฒนาและฝึกอาชีพให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ค่ะในส่วนของกองสวัสดิการสังคมเนี่ยฝ่ายพัฒนาชุมชนจะมีชุมชนที่รับผิดชอบในเขตเทศบาลนครแม่สอด ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น 20 ชุมชนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทุกท่านต้องการจะมาติดต่อเทศบาลนครแม่สอดหรือกองสวัสดิการสังคม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 055 531 863 ค่ะ ในส่วนของดิฉัน นางสาวระวีกัญจนัทดูแลกำกับหน้าที่ของกองสวัสดิการสังคมทั้ง 3 ฝ่ายนี้ เดี๋ยวลำดับต่อไปดิฉันขอให้แต่ละฝ่ายของกองสวัสดิการสังคม ได้แนะนำและบอกหน้าที่ของการทำงานของแต่ละฝ่ายนะคะ ขอเริ่มตั้งแต่ฝ่ายพัฒนาชุมชนก่อนเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริธรแสงล่า นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาการ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนค่ะ ค่ะ ฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับ มีการจัดทำประชาคมจัดทำแผนชุมชน การจัดทำโครงการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการกลุ่มพัฒนาสตรี และคณะกรรมการกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ และมีการจัดทำแผนพัฒนาชุมชน การฝึกอบรม การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบของชุมชน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานของฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ ส่วนลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นงานสังคมสงเคราะห์นะคะ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อัชรานีปราบริภูนะคะ หัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็งานในภารกิจของงานสังคมสงเคราะห์นะคะ จะเป็นงานที่ช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ก็จะมีเด็กสตรีผู้สูงอายุคนชรา แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมประเภทต่างๆนะคะ โดยในการดำเนินงานโครงการของงานสังคมสงเคราะห์เนี่ย เราจะมีการแยกประเภทของกลุ่มงานออก ก็จะมีในเรื่องของผู้สูงอายุ ผู้พิการ และกลุ่มเด็กเนี่ย เราจะมีลักษณะของการทำงานชุมชนคุ้มครอง แล้วก็รวมถึงกับท้องถิ่นนะคะ ในเรื่องของการจัดทำแผนช่วยสงเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะมีลักษณะของการทำงานออกมาในรูปแบบของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีรูปแบบของคณะกรรมการมาร่วมพิจารณาในการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะอาศัยอำนาจตามหลักเกณฑ์การสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยนะคะ เข้ามาร่วมด้วยในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะโครงการเกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ แล้วก็สาธารณภัยต่างๆนะคะ โดยจะมีหลักเกณฑ์ในการอ้างอิงถึงผู้ที่ประสบภัยนะคะ โดยอาศัยความช่วยเหลือจากหน่วยงานของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะคะ แล้วก็ประเภทที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการช่วยเหลือเคสสงเคราะห์ต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการสงเคราะห์ครอบครัวผู้ยากไร้รวมไปถึงผู้ป่วยเอดส์ที่มีการลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวรวมไปถึงเด็กแรกเกิดเพื่อยืนยันสถานะของการอยู่ในภูมิลำเนานะคะ เพื่อขอรับบัตรสวัสดิการ แล้วก็ประเภทที่4ก็คือประเภทของกลุ่มคนพิการนะคะ ฝ่ายคนพิการนะคะ ก็จะมีศูนย์บริการคนพิการทั่วไป มีการรับจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิสวัสดิการคนพิการนะคะ เดือนละ 800 บาท แล้วก็มีการจัดทำการขอกู้ยืมเงินกองทุนคนพิการเพื่อนำไปประกอบอาชีพ รวมไปถึงการตรวจเยี่ยมเพื่อให้เขาได้รับสิทธิสวัสดิการในเรื่องของสุขลักษณะอนามัยในเรื่องสาธารณสุขนะคะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นประเภทของการเยี่ยมผู้ต้องขังหรือการทำความร่วมมือกันกับเรือนจำอำเภอนะคะ ในเรื่องของการสงเคราะห์เคสติดตามผู้ต้องขังนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการให้คำแนะนำที่ปรึกษาให้กับประชาชนทั่วไป ในการให้บริการของห้องปันฝันปันสุขนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายต่างๆ เข้ามารับบริการสามารถ ค้นหาศักยภาพของตนเอง หรือการขอรับคำแนะนำหรือช่องทางที่จะ รับการพัฒนาได้ต่อไปค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานของงานสังคมสงเคราะห์นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็คือฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมค่ะ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาป้านทีนะคะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการรักษาการฝ่ายส่งเสริมและสวัสดิการสังคมนะคะ ก็จะทำงานส่งเสริมเกี่ยวกับ การแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้ทั่วถึงและเป็นธรรมนะคะ แล้วก็การดูแลควบคุมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นเลขาให้กับนายทะเบียนท้องถิ่น ซึ่งเป็นท่านนายกโดยตำแหน่งนะคะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับกองทุนต่างๆในเขตพื้นที่ในเขตเทศบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หรือกองทุนสวัสดิการชุมชนค่ะ และส่งเสริมทางด้านอาชีพต่างๆค่ะ
ค่ะ ก็ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ทุกท่านก็ได้ทราบแล้วนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ฝ่าย ถ้าท่านต้องการติดต่อหรือจะมาประสานงานก็มาพบเราได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดนะคะ สวัสดีค่ะ